ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิป หวยหลักประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมก็คิดได้ว่ายังไม่ลงหวยหลักให้ ท่านผู้ชมติดตามคลิปของผมนะฮะไม่ต้องถามกันจะเปิดคลิปดูได้เลยนะครับ วันนี้ งวดวันที่ 16 เมษายนนะครับผมก็จัดไปให้ 6 หลัก แล้วก็แถมด้วยเลขล่าง 2 ตัวอีกด้วย 6 หลักนะหลักละ 6 ตัวให้พิจารณา เอาเลขดัง นะฮะมาจับใส่ได้เลยนะหรือว่า คิดว่า น่าจะเป็นไปตามนั้นก็ให้จัดไปกันแล้วกันนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 งวดนี้วันพรุ่งนี้เองนะครับ ในส่วนของเลขหลักแสนนะฮะงวดนี้นะ ผมจัดไปให้ มี 0 มี 3 มี 4 มี 5 มี 8 แล้วก็มี 9 นะ ส่วนนี้หลักหมื่นนะครับก็มี 1 2 3 6 7 8 นะครับ แล้วก็หลักพันก็เหมือนกัน 1 2 3 6 7 8 ในส่วนของหลักร้อยก็เหมือนกัน 1 2 3 6 7 8 หลัก 10 0 2 4 5 7 9 ในหลักหน่วย 0 1 4 5 6 9 นะครับ ในงวดของ 16 เมษายนเลข 6 หลัก สำหรับรางวัลที่ 1 ที่น่าจะมานะครับ ในส่วนของเลขล่างนะฮะเลขล่างนะครับงวดนี้ ผมไม่ต้องเขียนไว้ก่อนนะครับ เลขของหลัก 10 ล่างนะครับเลขหลัก 10 ล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็มี 0 มี 1 มี 4 มี 5 มี 6 มี 9 เลขทั้ง 2 หลักนี้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเลขที่เหมือนกันก็มีเลขหลักหน่วยหลัก 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างมีเลขที่มา ชุดคำนวณเหมือนกันทั้ง 3 ทั้ง 6 ตัวนะซึ่งไว้พิจารณากันแล้วกันนะ ส่วนที่เลขที่ชอบนะดูเลขที่ชอบ เอาดูสถิติก่อนสถิติ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่ผมคลิปก่อนนั้นนะฮะ เลขหลัก เลขที่ผิดไปก็คือเลขหลักหมื่นแล้วก็หลักพันนะครับ หลักร้อยนะฮะซึ่งผิดไปเข้าที่หลักแสน หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็เข้า10ล่างหน่วยล่างนะครับซึ่งจัดไปแล้วนะ สำหรับงวดนี้นะฮะ ที่เต็งไว้นะ ที่คิดไว้ก็แล้วกันนะ นะครับแนวนะสำหรับคนที่ชอบให้ผมชอบก็แล้วกันนะ หลักแสนนี้ตัวที่ผมจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบนะครับ นะ ตัวที่ชอบก็ตัว นะ นะครับดูว่าชอบตัวอะไร นะครับ ที่ทำมาร์กอย่างนี้ก็หมายถึงตำแหน่งที่ชอบออกนะ ครับ อันนี้คือไม่ชอบนะครับ1 2นะแต่ก็ออกได้นะสถิติมันออกมาแล้วนะ หลักพันเนี่ย หรือจะออกก็ไม่รู้นะฮะ ขีดออกให้มันออกเลยไม่ยังไงก็ไม่รู้นะฮะส่วนหลักร้อยนะ ไม่ใช่ยิ่งขีดยิ่งออกนะครับ หรือให้เป็นเลขดับไปเลยนะ <laughs> ส่วนเลขหลักสิบนะครับเลขหลักสิบ หลักสิบหลักสิบนี่น่าจะเข้าไม่รู้แล้ว ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับน่าจะตัวนี้หรือเปล่า นะครับ หลักหน่วยที่ไม่ชอบนะที่ไม่ชอบสำหรับผมเองนะไม่ชอบนะครับ หรือมันจะชอบบอกไม่รู้นะครับ901นะ นี่ไม่ชอบ นะครับ เลขที่จะต้องจัดหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆจะเป็นเลขสงกรานต์ไหมนะ ไม่แน่ใจนะ ส่วน10ล่าง นะครับ10ล่างนี่10ล่างนี่ ตัวนี้หรือเปล่านะ ครับ หน่วยล่างนะหน่วยล่าง นะครับเหลือกี่ตัวนะ ไม่ต้องตามเท่าไหร่นะให้พิจารณาแล้วกันว่านี่เลขที่มันมานะ ซึ่งผมก็ เล็กๆน้อยๆนะจัดไปนะสำหรับผู้คิดนะ งวดที่แล้วเข้าทั้ง นะเข้า10ล่างหน่วยล่างเข้าเลขนะจากคลิปเดิมนะต้องติดตามดูย้อนดูก็แล้วกันนะครับสถิติเลขหลัก เลขหลัก6หลักนะ11งวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง6หลัก2ครั้งนะฮะไม่เป็นไรนะ ถือว่า ซื้อหวยมาเป็น10ปีได้รางวัลที่1สัก1ครั้งนี่เอานะเอานะ <laughs> ถือว่าเอานะครับ <laughs> ถือว่าท่านรอได้ใช่ไหมครับนะ จะกี่ปีก็ต้องรอรางวัลที่1อยู่แล้วนะฮะ นะครับเพื่อความโชคดีของทุกท่านที่ติดตามคลิปหวย 6 หลักนะแถม 10 ล่างหน่วยล่างไปสำหรับงวดวันที่ 16 เมษายนสำหรับปีใหม่คนไทยทุกๆท่านนะครับลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะ 16 เมษายน 2564 จัดไปเลข 6 หลักนะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย 10 ล่างหน่วยล่าง 6 หลักนะ หาเลขตัดมาตัดดูนะแล้วก็ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหวยหลักนะ แต่หวยตารางผมก็คงจะประมาณนี้แหละครับหวยตารางนะครับหวยตารางที่ยังไม่ได้ทำให้มา2งวดนะครับ นะ สำหรับคลิปงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะ ถ้าชอบติดอกติดใจก็แชร์กันไปก็ได้นะไม่ชอบก็ให้ผ่านไปนะชอบก็จัดไปเลยนะเลขตัวนี้นะ ขอบคุณที่ติดตาม เลขหวยหลักในงวดต่อๆไปงวดนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ